สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับที่แอดเนี่ยทำเรื่องราวเกี่ยวกับอวสานของรถ อี วี ไปให้เพื่อนๆฟังนะฮะ หลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะงงๆนะฮะ เอ้ย ตอนนี้เนี่ยกูใช้รถ อี วี อยู่เนี่ยแล้วมันจะอวสานยังไงวะแอดอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวที่แอดเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยมันคือทั่วโลกนะฮะว่าตอนนี้กระแสของรถ อี วี นะฮะเรียกว่าเริ่มที่จะตกลงนะฮะและแอดก็เห็นอาการนะฮะว่า อี วี เนี่ยมันแผ่วลงอย่างมากเลยนะฮะรวมถึงรถไฮบริดเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะประเทศจีนเนี่ยทะยานขายรถไฮบริดนะฮะตอนนี้เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะฮะอย่างบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันใช้รถ อี วี อยู่เนี่ยมันก็ไม่เห็นจะอวสานตรงไหนเลยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันเริ่มที่จะมีเรื่องราวผิดปกติหรือว่ากลิ่นมันผิดปกติไปกระแสมันเบาลงยังไงนะฮะเราก็จะมาอัปเดตข่าวฉับไวเนี่ยให้มาให้เพื่อนๆฟังแล้วก็มาสรุปเหตุการณ์ให้ฟังกันนะครับส่วนวันนี้เนี่ยแอดก็จะมีหัวข้อหนึ่งเนี่ยฮะมานำเสนอให้เพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งหัวข้อวันนี้เนี่ยแอดมองว่ามันน่าสนใจดีแล้วแอดก็เลยมาสรุปหัวข้อนี้ให้เพื่อนฟังกันนะครับซึ่งหัวข้อตรงนี้แอดบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย กำลังจะสิ้นสุดลงจริงหรือไม่นะฮะ ซึ่งหัวข้อตรงนี้เนี่ยแอดเอามาจากประเทศจีนนะฮะเขามีการวิเคราะห์ สี่ห้า เหตุการณ์มานะฮะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้รถ อี วี เนี่ยหรือว่ารถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า บี อี วี นะฮะเรียกว่ามีการส่งออกหรือว่ามีการผลิตของจีนเนี่ยชะลอลงก็ได้นะฮะจากเหตุการณ์พวกนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงนะและเหตุการณ์จะเป็นแบบไหนกันนะครับว่ามันจะสิ้นสุดยังไงกันนะฮะวันนี้ก็รอติดตามฟังกันได้เลยนะครับ โดยสื่อนี้นะครับก็เป็นสื่อหนึ่งในจีนนะเขาได้วิเคราะห์ในหัวข้อที่มันน่าสนใจดีนะครับแอดก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนฟังกันนะครับผมหัวข้อที่สื่อของจีนคนนี้เขาเล่นให้ฟังนะฮะเขาก็บอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังจะสิ้นสุดลงนะฮะแอดเห็นว่ามันดูน่าสนใจดีนะก็เลยไปรวบรวมนะฮะบทวิเคราะห์ของประเทศจีนของสื่อนี้มาให้ฟังนะฮะแล้วก็มารวมกับความคิดเห็นของช่องของเรานะฮะแล้วก็มาผนวกกับรวมๆกับหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาในระยะนี้นะครับสรุปแล้วจะเป็นอย่างไรนะว่ามันชะลอลงจริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวแอดก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังกันนะครับเริ่มต้นด้วยนะฮะในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสองนะฮะหลังจากเดินทางไปทั่วเอเชียและยุโรปนะฮะเขากล่าวถึงอีลอน มัสก์นะครับผมอีลอน มัสก์เนี่ยเชื่อมั่นว่าตลาดโลกเนี่ยกำลังประสบกับภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจในระดับหนึ่งนะฮะในการตอบคำถามจากผู้ใช้บนโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาให้ลำดับเวลาในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับเขาบอกว่าเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย อาจจะอยู่ถึงประมาณฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าปีนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ เขาบอกว่าแม้แต่อีลอน มัสก์เนี่ยที่อ้างว่าเขาเนี่ยรู้ข้อมูลทางเศรษฐกิจแบบเรียลไทม์ของโลกที่ดีที่สุดนะฮะ เขาบอกว่ามัสก์เนี่ยน่าจะเป็นคนที่รู้เรื่องนะฮะ หรือว่าจับตาเศรษฐกิจของโลกเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าก็ไม่คาดหวังว่าวิกฤตเนี่ยจะกินเวลานานกว่าที่เขาคาดไว้นะครับ เขาบอกว่าในฤดูที่ดอกซากุระบานริมถนนในเซี่ยงไฮ้นะฮะ โรงงานลิงกังของเทสลานะฮะ ได้ลดกำลังการผลิตลงนะตั้งแต่ต้นเดือนนะฮะ และเวลาทำงานของคนงานก็ลดลงด้วยนะฮะ จาก หกจุดห้า วันต่อสัปดาห์เหลือเพียง ห้า วันนะฮะ สำหรับสายการผลิตนะครับ รวมถึงแบตเตอรี่สำรองนะ ข้อจำกัดในการผลิตอาจขยายออกไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะฮะ เขาบอกว่ามัสเนี่ยเป็นคนที่จับตาเศรษฐกิจข้อมูลเรียลไทม์อยู่ตลอดนะฮะ รวมถึงข้อมูลความรู้เกี่ยวกับรถไฟฟ้านะฮะ เขาบอกว่าโดยรวมเนี่ยมีความต้องการลดลงนะฮะ เขาถึงลดกำลังการผลิตลงจาก หกจุดห้า วันเหลือ ห้า วันต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะฮะเกิดขึ้นท่ามกลางการชะลอนะฮะของการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าในจีนนะฮะ อันนี้สื่อนี่เขาบอกเลยนะว่ารถยนต์ไฟฟ้าในจีนเนี่ยชะลอลงนะฮะ รวมถึงอีลอน มัสก์เนี่ยก็มีการผลิตชะลอลงด้วยนะครับ และโรงงานในเซี่ยงไฮ้ของเทสลาที่ยังดำเนินการไม่เต็มกำลังการผลิตนะฮะ อันนี้เขาบอกนะว่าเทสลาก็ชะลอการผลิตหรือเบาการผลิตลงมากเหมือนกันนะฮะ แล้วเขายังพูดอีกนะครับว่าการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้ากำลังชะลอลงนะฮะ สื่อนี้เขาย้ำอีกแล้วนะฮะ เขาบอกว่าก่อนและหลังจากที่เทสลาเนี่ยเขาทำการปรับเปลี่ยนการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าบริสุทธิ์รุ่นแรกนะฮะ หรือว่า อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเขาบอกว่าเมกานะฮะเป็นแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็ประสบความล้มเหลวนะฮะ แปดสิบหกจุดหก พันล้านนะครับผม แล้วก็เว่ยไหลนะฮะ วางแผนว่าที่จะเปิดตัวแบรนด์ระดับล่างก็ล้มเหลวอีกเช่นกันนะฮะ รวมถึง XPeng นะฮะ ซึ่งสูญเสียไปอีก สิบจุดสี่ พันล้านนะฮะ ก็เรียกว่าเจ๊งไปตามๆกันเลยนะ ตั้งเป้าไว้ที่ตลาดเนี่ย หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนนะฮะ เพื่อให้ได้ตลาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าหลายๆแบรนด์ในจีนเนี่ยเขาเรียกว่าช่วงนี้ก็คือมีการล้มเหลวแล้วก็ผิดพลาดกันจำนวนมากนะฮะ ก่อนที่เทสลาจะมาประกาศนะครับผม เรียกว่าเขาลือกันว่าเทสลาเนี่ยเป็นผู้มาก่อนการแล้วก็คาดเดาตลาดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับซึ่งสื่อในจีนนะฮะที่เขาวิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะเขาก็มีความกังวลนะหลายๆเหตุการณ์เนี่ยเราคนไทยอ่านหรือว่าฟังนะก็อาจจะคิดว่ามันไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะแต่ว่าคนจีนที่เขาเป็นคนที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะฮะหลังจากหลายๆเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นนะเขาก็มองว่าเขากังวลนะแล้วก็มองว่ารถยนต์ไฟฟ้าบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกำลังชะลอลงนะฮะแล้วก็อาจที่จะกำลังสิ้นสุดอยู่ก็ได้นะครับวันนี้ก็มีประมาณ สามสี่ เหตุการณ์ค่อยๆไล่เลียงให้เพื่อนๆฟังกันนะครับอย่างเหตุผลแรกๆนะเขาบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะเขาบอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะฮะเกิดจากรถยนต์ไฟฟ้าที่ทำให้ Apple นะฮะ หลุดออกจากเกมเป็นครั้งแรกนะฮะก็ดูเหมือนว่าข่าวตรงนี้มันนานแล้วนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าสื่อนี้เขากังวลนะเพราะว่ารายใหญ่ของโลกเนี่ยมีการถอนทัพเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะหรือว่าเขาคาดการณ์ว่าเขาสู้ไม่ได้หรือว่าเขาเนี่ยมองแล้วว่า อี วี จีนหรือว่า อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไปไม่ได้ไกลกันแน่นะครับเขาบอกว่า Apple Car เนี่ยหลุดออกจากเกมเป็นครั้งแรกหลังจากใช้เงินไปมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับสื่อตรงนี้เขาบอกว่าทำไมถึงต้องออกจากเกมด้วยในเมื่อ Apple เนี่ยใช้เงินไปถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับผู้เล่นที่เป็นที่ปรารถนามากที่สุดของซิลิคอนวัลเลย์นะฮะก็ตัดสินใจถูกกำจัดโดยอัตโนมัตินะก่อนที่เขาจะสิ้นสุดอาชีพของเขาอย่างเป็นทางการนะครับเขาบอกว่าทาง Apple เนี่ยตัดสินใจแล้วนะคิดมาดีแล้วว่าจะออกจากธุรกิจ อี วี นะฮะทำให้ค่าย อี วี จี เนี่ยตอนแรกที่เขามั่นใจว่ากระแสนะฮะหมายถึงว่ากระแสมันกำลังมาแต่อยู่ดีๆนะ Apple ก็คือถอนตัวออกไปนะฮะเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ความล้มเหลวของ Apple และคุกมากนักนะฮะเนื่องจากเป็นปูชนียบุคคลนะฮะการลดลงของรถยนต์ไฟฟ้ารอบนี้เนี่ยมีการกล่าวถึงคำเตือนของดีทรอยต์อีกครั้งนะครับหรือว่าการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าเป็นเกมที่ผลกำไรต่ำมากนั่นเองนะฮะเขาบอกว่า Apple เนี่ยอาจจะวิเคราะห์มาแล้วนะฮะว่าสิ่งที่จีนเนี่ยหรือว่า Tesla กำลังเล่นอยู่เนี่ยอาจจะไม่มีกำไรมากเท่าที่ควรนะฮะแล้วเขาก็บอกว่า Apple เนี่ยอาจจะมีวิเคราะห์มาแล้วด้วยว่ายังไม่ถึงเวลาที่ยานพาหนะไฟฟ้าเนี่ยจะครองโลกนั่นเองนะฮะเรียกว่ากำไรของ Tesla หรือว่าทาง อี วี ของประเทศจีนเนี่ยมันต่ำแล้วก็แข่งขันกันสูงไปจนไม่น่ามาเล่นนะฮะแล้วก็เรียกว่าการถอนตัวของ Apple เนี่ยกลับกลายเป็นความกังวลของประเทศจีนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วเขายังกล่าวต่อนะฮะว่าในประเทศจีนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากำลังประสบนะฮะได้ถูกแปลงเป็นแผนภูมิแท่งนะฮะและแผนภูมิเส้นในรายงานข้อมูลของสมาคมอุตสาหกรรมในตลาดยานพลังงานใหม่นะฮะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะเขาบอกว่าอัตราการเติบโตของยานพาหนะไฟฟ้าบริสุทธิ์เนี่ยเมื่อเทียบเป็นรายปีนะเขาบอกว่าเทียบเป็นรายปีเนี่ยลดลงนะฮะจากจุดสูงสุด ถึง หนึ่งจุดหกแปด เท่านะฮะเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะเขาบอกว่าการเติบโตเมื่อเทียบเป็นรายปีเนี่ยลดลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะถ้าเทียบกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเขาบอกว่าความสามารถในการรักษาอัตราการเติบโตสูงสุดเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับความช่วยเหลือของขุมพลังไฮบริดนั่นเองนะฮะตอนนี้อัตราการเติบโตของรถไฟฟ้าเนี่ยมันลดลง หนึ่งจุดหกแปด เท่าเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะเขาบอกว่าเทียบเป็นอัตราเติบโตรายปีเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาบอกว่ามันลดลงนะฮะแต่เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้มันยังคงสถิติพอใช้ได้อยู่เนี่ยในตอนนี้ก็คือความช่วยเหลือของขุมพลังไฮบริดนั่นเองนะอย่างที่แอดเนี่ยเล่าไปในหลายคลิปนะครับแต่ว่าคนในคลิปของแอดก็ไม่เชื่อนะก็มาพูดว่าแอดพูดอะไรนะครับพูดจาวกวนพูดไปพูดมาพูดมั่วนะแต่ว่าตรงนี้เขาก็ระบุมาแล้วนะครับว่าขุมพลังไฮบริดเนี่ยมีส่วนช่วยเป็นอย่างมากนะที่ประคองยอดของ อี วี ในประเทศจีนนะหลังจากที่ Apple นะได้ทำการถอนตัวนะแล้วเขาวิเคราะห์แล้วเนี่ยว่าตลาดตรงนี้มันไม่น่าที่จะลงมาเล่นนะครับทาง Apple ของอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าขนาดลงทุนเป็นหมื่นๆล้านนะฮะดอลลาร์นะฮะย้ำว่าค่าเงินดอลลาร์นะฮะเท่าไหร่ก็คูณเป็นเงินบาทเอาเองนะฮะก็ยังถอนตัวออกไปได้นะอันนี้ก็เป็นเหตุผลข้อแรกนะฮะที่ชาวจีนแล้วก็สื่อเนี่ยเขาวิเคราะห์แล้วก็กังวลนะฮะว่าถึงคราวแล้วเนี่ยถ้า อี วี จีนเนี่ยกำลังจะชะลอลงอย่างแท้จริงนะครับ ข้อต่อมานะครับหลังจากการกังวลในข้อแรกของ Apple นะฮะซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่นะแล้วก็ลงทุนไปมากกว่า หมื่น ล้านดอลลาร์นะขนาด Apple เนี่ยยังขอถอนตัวเลยดูผิวเผินเนี่ยเหมือน Apple กลัวนะว่าเข้ามาจะขาดทุนนะครับแต่ว่าไปๆมาๆเนี่ยคนจีนเขากลับกลายมองว่า Apple เนี่ยอาจจะวิเคราะห์ขาดหรือเปล่าที่การเข้ามาเล่นของ อี วี เนี่ยอาจจะผลกำไรต่ำมากนะและอีกอย่างนึง Apple อาจจะมองว่า อี วี อาจจะไปไม่ได้ไกลนะครับแล้วก็ไม่คุ้มกับการลงทุนในระยะยาวก็ได้นะเขาถึงยกเลิกไปนะครับมาถึงข้อสองนะที่ทำให้คนจีนเนี่ยหรือว่าสื่อในจีนตรงนี้นะมีความกังวลนะเขาบอกว่า Mercedes-Benz นะฮะเขาบอกว่า Benz เนี่ยใช้เวลาไม่ถึงสี่ปีในการเปลี่ยนแปลงนะฮะจากรถน้ำมันเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับผมแล้วเขาบอกว่าเบนซ์เนี่ยเริ่มต้นจากไฮบริดมีทั้งไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันนะครับแต่อยู่ดีๆเนี่ยเบนซ์เนี่ยเขาก็บอกว่ามีการชะลอจากการเป็น plug-in hybrid เนี่ยไปเป็นไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเขาเรียกว่าเบนซ์เนี่ยมีความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะอันนี้สื่อตรงนี้เขากล่าวไว้ในตอนนั้นนะฮะแล้วก็มีข่าวล่าสุดอัปเดตแอดเล่าให้ฟังอีกนิดหน่อยนะฮะที่ทำให้เบนซ์เนี่ยเรียกว่าอยากจะปิดฉากการทำรถไฟฟ้าไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามีข่าวล่าสุดนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้นะก็คือเหตุเพลิงไหม้ในอินชอนของเกาหลีที่ผ่านมานี้นะครับแบตเตอรี่ของเบนซ์เนี่ยในเกาหลีเนี่ยก็มีรายชื่อออกมาแล้วครับก็คือฟู่เหนิงเทคโนโลยีนะฮะคนจีนเขาเป็นคนทำนะก็คือประเทศจีนเขาบอกว่าเผชิญกับช่วงเวลาที่มืดมนนะฮะเขาเรียกว่าเบนซ์เนี่ยไปเอาเรื่องเลยนะฮะกับฟู่เหนิงนะฮะเพราะทุกคนก็จะทราบนะว่าถ้าคุณทำงานกับฝรั่งนะไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม กับเบนซ์นะเงินเนี่ยเขาจ่ายไม่อั้นนะแต่สิ่งที่คุณต้องให้กับเขาเนี่ยก็คือความแม่นยำและความแน่นอนแล้วก็ปลดปล่อยความผิดพลาดให้ได้นะแต่ทางนี้ฟู่เหนิงทำไม่สำเร็จนะฮะเขาบอกว่าฟู่เหนิงเนี่ยเผชิญกับช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดเนื่องจากเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า Mercedes-Benz ในเกาหลีใต้นะฮะเขาบอกว่าฟู่เหนิงเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกคืนรถยนต์จำนวนมากก่อนหน้านี้นะฮะและต้องจ่ายเงินจำนวนถึง สามสิบถึงห้าสิบ ล้านหยวนนะฮะเพื่อจัดการกับอันตรายจากไฟไหม้แบตเตอรี่นะฮะขณะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไฟไหม้อีกครั้งนะครับผมก็คืออันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่เบนซ์เนี่ยเกิดความถอดใจแล้วก็จะไม่ไหวกับไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่แน่ใจว่าข่าวล่าสุดเนี่ยเบนซ์ประกาศถอนตัวไปหรือยังนะแต่บอกเลยนะว่าเหตุการณ์ไฟไหม้ที่อินชอนเนี่ยเบนซ์ต้องรับบทหนักจริงๆนะรวมถึงไปเอาผิดกับฟู่เหนิงเทคโนโลยีนะครับผมแล้วเขาบอกว่าปี สองพันสิบแปด เนี่ยเบนซ์เนี่ยได้ลงนามกับฟู่เหนิงนะฮะแล้วเบนซ์เนี่ยเข้ามาถือหุ้น สองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ของฟู่เหนิงเทคโนโลยีนะทำให้กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับแปดนะฮะของฟู่เหนิงนะครับผมแล้วก็รวมถึงบริษัทรถยนต์อิสระเช่น Great Wall Motor บี เอ ไอ ซี New Energy และ Chery ด้วยนะครับผมก็เรียกว่าเบนซ์เนี่ยผิดหวังกับการทำไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆนะฮะแล้วก็ประกอบกับที่สื่อในจีนเขาพูดในตอนแรกว่าเบนซ์เนี่ยก็รีรอในการที่จะทำ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มตัวนะเนื่องจากทุกคนก็จะทราบใช่ไหมว่าคนจะซื้อเบนซ์คันหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะคันหนึ่งเนี่ยบางทีเกือบสิบล้านนะฮะเกิดมันมีข้อผิดพลาดทางด้านเพลิงไหม้เนี่ยคุณว่าคนที่ซื้อรถระดับเงินระดับนั้นเนี่ยเขาจะพอใจหรือไม่นะที่เขาต้องมาไฟไหม้หรือว่าเขาต้องมาเกิดเหตุการณ์เสี่ยงๆเหล่านั้นนะเบนซ์ก็คิดว่าเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายเขาเลยชะลอการผลิตไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปนั่นเองนะฮะอีกค่ายหนึ่งนะฮะของเยอรมันก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเขาบอกว่าซึ่งกำลังพยายามทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าล้วนๆนะฮะเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นแต่เขาก็ยังย้ำนะฮะว่ายังไม่ใช่เวลายานพาหนะที่เป็นน้ำมันเนี่ยจะหมดพลังไปนะเขาบอกว่าน้ำมันเบนซินเนี่ยก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจของ บี เอ็ม นะแล้วเขาก็บอกว่าเบนลี่นะฮะก็เลื่อนการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกออกไปอีกนะฮะเป็นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะที่เบนลี่เขาคิดจะทำนะครับส่วนเรโนก็ยกเลิกแผนการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าและหน่วยซอฟต์แวร์ต่างๆไปด้วยเช่นกันนะฮะ เขาบอกว่าค่ายใหญ่ๆของยุโรปเนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ห่างไกลไปเรื่อยๆนะทำให้สื่อจีนตรงนี้เขาวิเคราะห์มาว่าจากฟู่เหนิงเทคโนโลยีเนี่ยที่กำลังตกที่นั่งลำบากนะและขาดทุนอย่างหนักนะเนื่องจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ในอินชอนเนี่ยกดดันด้วยนะครับแล้วก็เบนซ์เนี่ยเริ่มที่จะไม่เชื่อถือกับการทำรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็คือเรียกว่ามีการกังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ล่าสุดอีกเช่นกันนะครับ Toyota นะครับเขาได้มีการจับมือกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะถ้าเกิดทุกคนทราบนะฮะว่า Toyota เนี่ยเขาจับมือกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู บางคนอ่านผ่านๆก็อาจจะหัวเราะกับข่าวนี้นะครับว่าเฮ้ยมันจับมืออะไรกันวะไม่ยอมทำอะไรสักทีแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยทราบข่าวแล้วก็ลงรายละเอียดไปที่ข่าวนี้นะครับ Toyota กับ บี เอ็ม เนี่ยเขากำลังที่จะ ทำในเรื่องราวเกี่ยวกับ เอฟ ซี วี นะฮะหรือว่า ความร่วมมือในด้านยานยนต์เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนั่นเองนะฮะอย่างที่แอดเนี่ยเคยเสนอข้อมูลนะฮะ Toyota เนี่ยเขาอาจจะเล็งเห็นนะฮะกับทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาถึงเริ่มมาศึกษาข้อมูลนะอย่างที่ทุกคนทราบนะเพราะ Toyota เนี่ยมีสิทธิบัตรนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของไฮโดรเจนเนี่ยมากที่สุดในโลกนะฮะแล้วทุกคนก็จะทราบนะว่าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะไฮโดรเจนเนี่ยเขาเรียกว่าปราศจากคาร์บอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่ากรรมวิธีการผลิตเนี่ยอาจจะแพงนิดหน่อยนะแต่ว่าแอดมองว่าเรื่องราคาแพงเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหากับ บี เอ็ม หรือว่า Benz นะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบนะว่า Benz เนี่ยหรือว่า บี เอ็ม เนี่ยคนซื้อมีกำลังเงินที่จะซื้อใช่ไหมฮะแล้วเขายังบอกเนี่ยว่า Toyota เนี่ยกำลังจะจัดหาชิ้นส่วนพื้นฐานเช่นถังไฮโดรเจนให้กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะและ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยจะปล่อย เอฟ ซี วี นะที่ผลิตจำนวนมากภายในไม่กี่ปีนะครับโอ้โหในเนื้อความเนี่ยถือว่าเป็นความกังวลของค่ายจีนอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู มารอบนี้ถือว่าจะเอาจริงนะถึงแม้ Toyota จะเคยออกมาบอกนะว่ามิไลของเขาเนี่ยถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะฮะแต่ว่าล่าสุดก็คือ Honda ก็ได้เปิดตัว ซี อาร์ วี นะฮะที่เป็นไฮโดรเจนมาแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็มีการบวกด้วยเทคโนโลยีที่เป็นไฮบริดรวมกับแบตเตอรี่ใช่ไหมฮะคราวนี้ Toyota ก็คือจะมาจับมือนะฮะหรือว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยมาขอเทคโนโลยีจาก Toyota ไปเช่นกันนะฮะเพราะเขาบอกว่าเขาต้องการที่ให้ยานพาหนะเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วเขาบอกว่าเขาจะแบ่งปันเทคโนโลยีและเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันระดับโลกนะและจุดมุ่งหมายก็คือการลดราคาของ เอฟ ซี วี ที่เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานอย่างแพร่หลายนะฮะอันนี้ก็คล้ายๆกับ Solid State ที่มันไปไม่ได้ติดอยู่เรื่องเดียวนะฮะก็คือเรื่องเกี่ยวกับราคาเท่านั้นนะเพราะว่าอย่างล่าสุดก็คือเกาหลีเนี่ยเขาผลิตแล้วก็ทดลอง Solid State ไปแล้วถึงหกเดือนนะอย่างที่คลิปที่แอดเนี่ยเคยเล่าให้ฟังนะฮะอย่างตอนนี้ Toyota ก็มีข่าวมาแล้วว่าเขาผลิตสำเร็จเช่นเดียวกันนะแต่สิ่งเดียวเนี่ยที่ยังไม่แพร่หลายก็คือเรื่องของราคานะก็เรียกว่าทั้ง Solid State กับทางไฮโดรเจนเนี่ยมันประชิดตัวของ อี วี จีนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเขาประกาศในงานแถลงข่าวนะที่จัดขึ้นในวันที่ห้ากันยายนนะเขาวาง Toyota วางตำแหน่ง เอฟ ซี วี ไว้ให้เป็นหนึ่งในยานยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตและร่วมมือกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความกังวลในแถบยุโรปของสื่อนี้เรื่อยๆนะที่เขากังวลในเรื่องราวของเบนซ์เนี่ยที่รีรอในการเปลี่ยนผ่านเป็น อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะและรวมถึงเหตุการณ์เพลิงไหม้ล่าสุดที่อินชอนนะที่ทำให้ฟู่เหนิงเนี่ยโดนเบนซ์เนี่ยถือว่ากล่าวต่อว่าเป็นอย่างมากนะฮะแล้วก็ทำให้เบนซ์เนี่ยชะลอในการเปิดตัวรวมถึงค่ายรถยนต์ชั้นนำนะฮะรวมถึง บี เอ็ม ดับเบิลยู Renault แล้วก็หลายค่ายในยุโรปนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นความกังวลของข้อที่สองข้อนี้นะตามมาอีกข้อหนึ่งหลังจากที่ Apple เนี่ยยกเลิกไปที่ข้อแรกแล้วนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องราวของนอร์เวย์โมเดลนะครับที่สื่อในจีนนี้เขากังวลนะฮะซึ่งเรื่องราวตรงนี้จะเป็นยังไงนะฮะหลังจากที่ Apple กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยที่เขากังวลในข้อแรกกับข้อที่สองไปแล้วนะครับเรื่องนี้เขาบอกว่าตลาดของนอร์เวย์เนี่ยมียอดขายรถยนต์เนี่ยน้อยกว่า สองแสน คันนะฮะเรียกว่าน้อยมากๆเลยนะครับต่อปีเนี่ยรถยนต์โดยสารเนี่ยประมาณแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คันเท่านั้นนะครับเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ทดสอบได้ดีที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้านะครับในปี สองพันสิบห้า นะฮะทางสื่อนี้เขาบอกว่า Apple เนี่ยได้ตัดสินใจสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่ชื่อว่า Titan นะครับผมถ้าทุกคนทราบนะฮะแล้วก็บอกว่าได้ถูกเปิดเผยในปี สองพันสิบห้า นะในขณะที่ Tesla เริ่มที่จะประสบปัญหารถยนต์ไฟฟ้านะครับเขาบอกว่าคิดเป็นสัดส่วนเพียง สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรถยนต์นั่งในนอร์เวย์นะฮะและรถยนต์ดีเซลรวมถึงน้ำมันเบนซินนะครับ รถยนต์น้ำมันเบนซินกับดีเซลในนอร์เวย์เนี่ยคิดเป็นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับของตลาดรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในนอร์เวย์นะฮะแล้วก็ในปีต่อๆมาเนี่ยตลาดรถยนต์ไฟฟ้านอร์เวย์เนี่ยได้เข้ามาครอบครองพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆนะเขาบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยส่วนแบ่งรถยนต์ไฟฟ้าในนอร์เวย์เนี่ยมากขึ้นถึง แปดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหเรียกว่ามากขึ้นแทบจะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในขณะที่ส่วนแบ่งตลาดรถยนต์เชื้อเพลิงเนี่ยเหลือเพียง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเมื่อเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะเขาบอกว่าส่วนแบ่งของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับสื่อจีนเขาบอกแบบนี้มานะครับเขาบอกว่านอร์เวย์เนี่ยกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดในโลกเลยนะครับแล้วก็บอกว่าจากข้อมูลจากการติดตามสถาบันวิจัยอุตสาหกรรมนะฮะโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้าของนอร์เวย์เนี่ยกำลังเผชิญกับความล้มเหลวนะฮะเขาบอกว่านับตั้งแต่เริ่มให้เงินอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยรัฐบาลนอร์เวย์ได้ใช้เงินถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์ต่อปีในเรื่องนี้นะฮะซึ่งเทียบได้กับการใช้จ่ายในการก่อสร้างทางหลวงและโครงสร้างพื้นฐานสาธารณะเลยนะครับสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนในขณะเดียวกันเนื่องจากการเรียกร้องสิทธิเท่าเทียมกันในด้านน้ำมันและไฟฟ้าเนี่ยมีมากขึ้นนะฮะเงินอุดหนุนเนี่ยจึงถูกบังคับให้ลดลงนะฮะเขาเรียกว่ามีคนเนี่ยโวยนะฮะว่าไปอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้ามากเกินไปหรือเปล่านะฮะจนทำให้เขาต้องมาเริ่มลดเกี่ยวกับการอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยยานพาหนะไฟฟ้าเนี่ยซึ่งมีพื้นฐานมาจากการลดคาร์บอนนะฮะซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ได้ลดความต้องการเชื้อเพลิงฟอสซิลหรือการปล่อยก๊าซคาร์บอนตามที่เขาคาดไว้นะเรียกว่าเขาผิดหวังนะเขาบอกว่าความต้องการน้ำมันในนอร์เวย์เนี่ยลดลงเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะฮะสื่อเขาคาดว่าแทนที่มันจะลดความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยให้มันมากกว่านี้นะฮะเพราะว่าถ้าทุกคนทราบตามที่แอดเล่านะฮะเพราะว่านอร์เวย์เนี่ยมีคนใช้รถไฟฟ้าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่สามารถบังคับให้คนใช้รถน้ำมันที่มันแอบแฝงนะฮะเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์คนใช้รถน้ำมันเนี่ยน้อยลงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยยานพาหนะบนท้องถนนเนี่ยมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับแต่เขาบอกว่าความต้องการในการใช้น้ำมันเบนซินและดีเซลเนี่ยมันลดลงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะเรียกว่าทางการนอร์เวย์เนี่ยเขาท้อมากๆนะฮะเรียกว่าเอาเงินอุดหนุนเนี่ยเทียบเท่ากับระดับสร้างทางหลวงนะฮะถนนหนทางต่างๆเรียกว่าอุดหนุนไปเยอะมากแต่สื่อเนี่ยเขาบอกว่ายอดรวมของความต้องการการใช้น้ำมันในนอร์เวย์เนี่ยลดลงเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับแล้วหลังจากที่ยานพาหนะเนี่ยไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่าตัวเลขการใช้น้ำมันเนี่ยทำไมมันถึงลดลงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เขามองว่าตัวเลขมันไม่สัมพันธ์กันเลยนะฮะทฤษฎีนอร์เวย์โมเดลเนี่ยมันเลยทำให้คนจีนเนี่ยหรือว่าสื่อจีนเขาเรียกว่าตระหนักถึงการมาของรถไฟฟ้าจริงๆเนี่ยมันช่วยลดคาร์บอนหรือว่าลดการใช้น้ำมันจริงๆได้หรือเปล่านะฮะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในข้อที่สื่อในจีนเนี่ยเขากังวลนะฮะทฤษฎีของเรื่องราวประเทศนอร์เวย์นะฮะซึ่งมีคนใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเรียกว่าแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่สามารถที่จะจัดการกับการใช้น้ำมันได้นะฮะมากเท่าที่ควรนะเขาเลยมากังวลกันในข้อนี้กันนะครับ ข้อสุดท้ายนะฮะที่สื่อนี้เขากังวลว่ารถไฟฟ้านะฮะกำลังจะสิ้นสุดลงนะเขาบอกว่าจากการที่เขาติดตามตลาด แปดสิบ แห่งทั่วโลกนะฮะเขาดูในระดับมหภาคนะฮะอย่างคนที่คอมเมนต์ของแอดเนี่ยเขาก็บอกว่าแอดมโนหรือเปล่านะครับว่ามันเป็นเรื่องราวอะไรกันแน่ที่แอดมาพูดนะแต่แอดขอบอกตรงนี้เลยนะว่ามันเป็นเรื่องราวของคนทั่วโลกนะฮะมันเป็นเรื่องราวของ research ผลวิจัยนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นความคิดของแอดเองหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะฮะอันนี้เขาบอกว่ายอดขายรถยนต์พลังงานใหม่เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าบริสุทธิ์และ Plug-in Hybrid นะฮะเขารวมกันนะฮะเขาบอกว่าคาดว่าจะอยู่ที่ สิบหกจุด สี่หนึ่ง ล้านคันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เพิ่มขึ้นถึง สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเมื่อเทียบเป็นรายปีกับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย อัตราการเติบโตเนี่ยจะลดลงประมาณครึ่งหนึ่งครับ โอ้โห แบบนี้นะฮะ เขาเรียกว่า Toyota เนี่ยเขาเคยคาดคะเนไว้นะครับว่ารถยนต์ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่สามารถทำตลาดได้เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้สื่อจีนเขาก็วิเคราะห์ว่าขนาดไฮบริดเนี่ยรวมกับ อี วี แล้วนะครับ เขามองว่าไม่น่าเกิน สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เรียกว่า Toyota กำลังจะอ่านเกมขาดก็ได้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูล research จริงๆนะ แอดไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะ บางคนก็หาว่าแอดเนี่ยมโนหรือเปล่านะฮะ ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือยังมีข้อมูลที่แอดเนี่ยเคยเล่าให้ฟังแล้ว ถ้าเป็น อี วี ในประเทศจีนเนี่ยเรียกว่า Plug-in Hybrid เนี่ยมีการโตเพิ่มขึ้นนะฮะ แปดสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งยอดตรงนี้นะฮะก็จะมากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าในประเทศเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเพียง ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อันนี้คือยอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นยอดส่งออกอย่างที่แอดเนี่ยเคยกล่าวไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่า Plug-in Hybrid เนี่ยมียอดส่งออกถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะลดลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างแล้วนะครับว่านวัตกรรมนะฮะที่เขาจะเอามาพัฒนาเนี่ยเขามุ่งเน้นไปที่ไฮบริดมากกว่านะฮะเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยถูกใจคนที่ชอบรถ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ อี วี มากเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งเรื่องราวหลายๆข้อเนี่ยที่แอดกล่าวไปนะขอบอกตรงนี้ก่อนเลยว่าแอดไม่ได้มา discredit หรือว่ามาอคตินะของรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ของจีนนะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นการบอกเล่าข้อมูลนะแล้วก็เล่าเรื่องราวกันเฉยๆนะว่าตอนนี้ประเทศจีนเขามีความกังวลกันมากขึ้นนะว่าสิ่งที่เขาเนี่ยพยายามจะพัฒนาในช่วงแรกเนี่ยก็คือ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้อาจจะเรียกว่าไม่สำเร็จก็ได้นะแล้วก็ย้ายมาพัฒนาไฮบริดต่อไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่ผิดนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าไฮบริดเนี่ยมันก็ยังมีแบตเตอรี่อยู่นะอาจจะเพียงแค่ลดขนาดลงเท่านั้นนะฮะหรือว่าจริงๆแล้วประเด็นของมันเนี่ยอาจจะเป็นอยู่ที่เจ้าพรบความคุ้มครองนะฮะว่าเขาเคยมีการออกมานะครับเป็นประกาศการดำเนินการการตรวจสอบความเสี่ยงที่อาจจะเกิดต่อความปลอดภัยของรถยนต์พลังงานใหม่นะฮะอัปเดตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะแอดก็คือเอามาเล่าให้ฟังนะเขามาพูดเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยหลายข้อเลยนะฮะเหมือนกับว่าควบคุมดูแลเพราะว่าบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าที่เปิดในจีนมันเยอะเหลือเกินนะแทบเป็นร้อยบริษัทแล้วก็เจ๊งไปเยอะมากๆนะอย่างที่ทุกคนทราบนะครับแล้วก็มีข้อนึงเนี่ยที่แอดมองแล้วมันน่าสนใจดีนะครับเขาบอกว่าองค์กรเนี่ยควรอัปโหลดรายงานทางเทคนิคการวิเคราะห์อุบัติเหตุครอบคลุมนะฮะภายใน สิบห้า วันหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเช่นไฟไหม้อะไรพวกนี้นะฮะบอกว่าต้องอัปโหลดแล้วก็แสดงความผิดพลาดให้ภายใน สิบห้า วันนะครับแล้วเขายังย้ำด้วยว่าถ้าองค์กรเนี่ยล้มเหลวในการรายงานนะฮะการปกปิดรายงานให้ข้อมูลที่เป็นเท็จในกรณีที่ไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนเนี่ยจะยึดใบอนุญาตในการประกอบอุตสาหกรรมตรงนั้นได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเนื้อหาสาระที่สำคัญนะฮะแล้วดูเหมือนว่ามันจะเข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ยานยนต์ในประเทศจีนเนี่ยเรียกว่า ถ้าตัวไหนไม่ชัวร์เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะทำเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติทุกคนทราบใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดเขาทำ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแบตเตอรี่มันทำให้มีคนเสียชีวิตเนี่ยเรียกว่าอาจจะโดนปิดใบอนุญาตได้ง่ายๆนะถ้าเกิดไม่มีเหตุผลที่จะมารองรับที่ดีนะครับผม โอเคนะครับวันนี้แอดก็ยืดยาวเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้แอดจะทิ้งท้ายด้วยการมีสารบัญนะฮะละเอียดละเอียดทำให้คนที่สนใจในเนื้อหาที่แยกไปเฉพาะนะฮะเข้ามารับทราบข้อมูลได้นะครับวันนี้แอดก็ต้องขออภัยนะครับที่มันยาวไปนิดนึงนะครับบางทีพูดไปเน้นๆประเด็นที่สำคัญสำคัญนะบางคนก็หาว่าแอดนี่พูดวนนะแต่ว่าพยายามสรุปแล้วนะครับทำไมสรุปเนี่ยคิดว่าน่าจะยาวกว่านี้นะครับวันนี้แอดก็ฝากข้อมูลเพียงเท่านี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะฮะว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะสิ้นสุดลงแล้วเปลี่ยนเป็นไฮบริดจริงหรือไม่นะฮะวันนี้ก็ลองให้ความคิดเห็นกันมาได้นะแอดว่าแอดจะเข้าไปตอบเหมือนเดิมนะครับวันนี้แอดลาไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ